เออ เดินไปเรื่อยๆแหละ
หน่อย ขายลงหมดยกเลย
ตัวใหญ่นี่นะ
สมบูรณ์สมบูรณ์เกิน
มาหากินได้เลย รู้รู้ ที่ไม่น่า ของมาลง ส่วนมากที่มาขายส่ง บ้านนอกขายของขาย ของที่มันนี่ เพื่อให้รู้สึก ให้